สวัสดีครับน้องๆแกนนำเยาวชนทุกๆคนนะครับ วันนี้มาแถลงการจากโครงการครอบครัวพอเพียงครับ หรือชื่อย่อว่าคอพอพอ เรื่องการเลื่อนพิธีมอบเกียรติบัตรโครงการนะครับ เดิมทีเนี่ยเรามีกำหนดรับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองทำให้เราจำเป็นต้องเลื่อนพิธีมอบเกียรติบัตรออกไป นะครับ และเราจะมีพิธีมอบเกียรติบัตรอีกครั้งเมื่อเราจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้งนะครับ
ส่วนเรื่องภาพวาดนะครับ ทั้ง ห้า ด้านนะครับ ทั้งด้านกลุ่มศาสนาวัฒนธรรมและสถาบันพระมหากษัตริย์ กลุ่มสิ่งแวดล้อม กลุ่มประชาธิปไตย กลุ่มโรงเรียนน่าอยู่ กลุ่มเศรษฐกิจนะครับ ทั้ง ห้า ด้านนะครับ ที่เราให้กระดาษ ให้น้องไปวาดตามด้านต่างๆของน้องนะครับ ตอนนี้ พิธีมอบเกียรติบัตรก็ได้เลื่อนออกไปแล้วนะครับ การส่งภาพวาดก็ได้เลื่อนออกไป มากขึ้นนะครับ ได้ให้น้องมีเวลานะครับ ในการวาดรูปนะครับกำหนดเราจะเก็บนะครับ สิ้นเดือนถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะครับ แล้วก็เรื่องห้าด้าน ห้าด้านพันธกิจนะครับ ที่น้องคิดนะครับ ทำลงใน MyMap นะครับ ขอให้น้องนะครับ ช่วยทำนะครับ ช่วยทำแล้วก็เอาไปประกวดในวันพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับผม นะครับ
นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ Volunteer Star นะครับ น้องๆ คนไหนสนใจนะครับ แต่ละโรงเรียนนะฮะจะเป็นเดี่ยวก็ได้หรือจะเป็นทีมก็ได้นะครับนำเอกสารส่วนตัวนะฮะแนบส่งมานะฮะตามที่อยู่นะครับของที่อยู่คอพพนะครับ ส่งมาได้นะฮะจะเป็นเดี่ยวก็ได้หรือจะเป็นทีมก็ได้นะครับ วันหมดอายุของเรานะครับคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะเพื่อให้เวลากับคณะกรรมการในการคัดเลือกครับผม
ครับแล้วก็กิจกรรมพิเศษนะครับน้องสามารถติดตามได้ใน Facebook ครอบครัวพอเพียงนะครับ เราจะเริ่มต้นกันในต้นเดือนมีนาคมนี้ น้องๆสามารถติดตามกิจกรรมและไปร่วมเข้าร่วมกิจกรรมได้ ตามรายละเอียดกิจกรรมที่ลงไว้ใน Facebook ครอบครัวพอเพียงตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับ วันนี้ก็จบแถลงการณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Okay. Okay. Yeah.